ผมชัดเจ๋วอยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านแต่ยังไม่ได้ทำการล้างหรอกนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับว่า เหรียญปีพศนี้จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับอันดับที่เท่าไหร่ครับท่านเพราะว่าเหรียญปีนี้ ผมเพิ่งได้มาครับยังไม่มียังไม่มีเวลาที่จะทำการล้างทำความสะอาดเลยครับท่าน ผมก็เลยมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูพูดง่ายๆก็คือผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญปีพศนี้แหละครับท่าน เพราะว่าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับ ที่หายากนั้นทุกเหรียญมีราคาครับจะมากจะน้อยแล้วแต่อันดับ จะผลิตมากผลิตน้อยแค่นั้นเองแหละครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับจะเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะครับคือปีพศอะไร ราคาจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าท่านไม่ขายให้ผมไม่เป็นไรช่องอื่นก็มีซื้อเยอะแยะนะครับท่านอาจจะให้ราคามากกว่าผมด้วยซ้ำสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาท ปีพศนี้นะครับท่าน มาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับค่อยพูดค่อยจากันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเหรียญนี้สมบูรณ์แบบมากนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรให้เห็นชัดเจนเลยครับท่านสวยงามมากครับ โดยเฉพาะบรมรูปพระองค์ท่านนี่ครับ นี่ครับสวยงามมากครับ มาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดชครับท่านทางทางเตบิยังไม่ทำการล้างครับตัวหนังสือชัดเจ๋วมากเลยครับ ส่วนด้านหลังก็คือรัชกาลที่เก้าครับท่าน เดี๋ยวมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดิครับว่าสวยงามขนาดไหนนี่ครับโอเคมากนะครับเหรียญแบบนี้น่าเก็บสะสมมากครับ แล้วมาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยนิกเกิลผสมทองแดงครับ สวยงามคมชัดเจ๋วมากนะครับนี่ยังไม่มีอะไรรอยบุบรอยบี้ให้เห็นชัดเจนเลยครับสวยงามมากนะครับสำหรับปีนี้ครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับท่านเนี่ยสวยงามวการนะครับสำหรับวัด สมบูรณ์แบบมากนะครับเหรียญนี้คมชัดเจ๋วมากเลย คือไม่มีอะไร เสียหายให้ดูเลยครับ ไม่ใช่เหรียญตลกไม่ใช่เหรียญ ผิดผลิตผิดพลาดอะไรหรอกครับเหรียญปกติธรรมดาสวยงามนี่แหละครับท่าน ส่วนด้านล่างคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทไอรีนะครับแล้วมาดูกระเบื้องก็โอเคมากนะครับกระเบื้องเห็นรอย เป็นแถวเลยครับนี่สุดยอดเลยครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน สำหรับเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้ติดอยู่ที่อันดับที่สิบครับท่านของเหรียญที่หายากครับ ผลิตอยู่ที่ สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับท่านสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกเนี่ย ถ้าท่านมีอยู่อย่าลืมนะครับติดต่อหาผมด่วนจีก็ได้ครับ ถ้าไม่ท่านไม่ยังไม่อยากขายก็ไม่เป็นไรครับ เพราะอะไรรู้เปล่าครับ อีกไม่นาน กองกษาปณ์จะเลิก ประกาศ รับประกาศที่จะ ยกเลิกการใช้ของ รอเก้าไปซะแล้วครับอีกไม่นานครับอีกไม่เกิน สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าอยู่ในเฟซ เอ้ยอยู่ในเพจของ กองกษาปณ์นั่นแหละครับท่านในเว็บไซต์ของกองกษาปณ์ที่ผมเข้าไปค้นหาดูนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านถ้ามีครับอย่าลืมนะครับเนี่ยถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ครับเหรียญนี้ครับ ถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงครับ มีราคาทุกเหรียญครับแล้วก็มากด้วยครับถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ครับนี่เหรียญนี้ครับบอกตรงเลยว่าได้ แปดพัน ได้แปดสิบบาทครับเฉพาะเหรียญนี้ครับถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ครับแต่ถ้าเหรียญนี้ ผ่านการใช้มา ถ้ายับเยินจะตกอยู่ที่ประมาณสามสิบบาทถึงสี่สิบบาทประมาณนั้นนะครับท่านในแต่ละเหรียญนะครับท่านถ้าสามสิบบาทก็ แต่เหรียญนี้เท่าที่ผมดูนี่ตกอยู่ที่ประมาณสามสิบบาทเองครับเพราะว่ายังไม่ทำการล้างครับถ้าทำการล้างแล้วจะสวยวิ่งขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็สี่สิบ ห้าสิบได้สบายๆเลยครับท่านไม่ต้องห่วง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้ติดอันดับอยู่ที่อันดับที่สิบนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านถ้ามีนะครับ ตีไปเลยครับ ยู เอ็น ซี แปดสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยเหรียญ แปดพัน บาทท่านรับไปเลยนะครับ